เอานะ
เฮ้ยผมเนี่ยนะ
ลองไปซะหน่อย
ให้เมียตัดผมมาตั้งสองปีแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยที่อื่นไม่ได้แดกตังกูหรอกอ่ะไปไปไป
อืม
อืมเอา
อืม
เออนะ
โอ้ยหวานเลยสิ
โอ้ ยโอ้ เป็นไงหวาน
เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
หวาน
สวัสดีครับผมอยู่ที่ร้านข้าวแกงถนัดแดกสาขาสารภีเชียงใหม่นะครับช่วงนี้นี่เชียงใหม่อากาศเย็นมากเลยแล้วก็วันนี้ผมมาคนเดียวเพราะว่าคุณต้อยเขาติดธุระอยู่ที่กรุงเทพผมก็เลยมาตรวจสาขาอยู่ที่นี่แหละที่เชียงใหม่นะครับอาจจะอยู่ที่นี่สักวันสองวันแล้วเราก็
อ้าว หม่อมมาทำอะไร
อ๋อเฮียอ้วนนะมาทำอะไร
จะมาตัดผม
ฮะ
จะมาตัดผม
มาตัดผม
เออ
แล้วร้านตัวเองอยู่ที่บางนาไม่ใช่เหรอ
ใช่
แล้วมาตัดผมอะไรที่นี่อ่ะ
พอดีอยากตัดผมผมยาวบอกเมียมาตัดผม
เออนี่มาแวะทำอะไร
มากินข้าว
กินข้าวก่อนแล้วจะไปตัดผม
ใช่ ไปตัดผม
เอ้ากรุงเทพไม่มีเหรอ
กรุงเทพก็มีแต่ที่นี่
เอ้าพี่เสก
อ้าว
เอ้า
เอ้าพี่อ้วน
อ้าว
ผมเย็นมาทำอะไรอ่ะ
สวัสดีพี่
สวัสดีครับ
กินข้าวดิพี่
มากินข้าว
อืม
อ้าว
เออวันนี้ก็มากินข้าว
กินข้าว
เออ กินข้าว
ทำไมหน้าตาเลิกลากกันจังเลยวะแล้วกินข้าวเสร็จแล้วไปไหนอ่ะ
ว่าจะไปหาตัดผมสักนิดนึง
อ่ะ ตัดผมอีก
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว
นี่อยู่ลำปางมากินข้าวร้านข้าวแกงโอเครับได้
อืม อ่า
แต่มาตัดผมที่เชียงใหม่
ผมยาวแล้วตอนเนี้ย
ไหนดูสิโอ้โหยาวเฟ้ยเลยนะนี่ก็อยู่กรุงเทพ
ผมยาว
อ่า
มีร้านอาหารอยู่กรุงเทพ
ใช่
รามสองเฮียอ้วนอาหารป่า
ใช่
อ่ามากินข้าวร้านข้าวแกงโอเครับได้แล้วมาตัดผมที่เชียงใหม่
ใช่
อืม
ใช่
ไม่ได้คิดจะมาเที่ยวมาอะไรกับเขาออกมา
โอ้เที่ยวหมดแล้ว
ตัดเสร็จกลับเลย
ตัดเสร็จกลับเลย
กลับเลยเดี๋ยวต้องรีบไปดูร้าน
ไปหน่อยนะส่งหน่อย
เฮ้ยไม่ไม่ผมตัดไม่ได้ผมต้องให้เมียผมตัด
อ้าว เอ้
เอานะ
เฮ้ยผมเนี่ยนะ
ย
ลองไปซะหน่อย
ให้เมียตัดผมมาตั้งสองปีแล้วแล้วก็ตัดที่อื่นผมไม่เคยตัดผมไม่คิดจะตัดที่อื่นเลยผมให้เมียตัดตลอด
เอางี้ ไปส่งผมหน่อยแล้วเดี๋ยวไปหาอะไรอร่อยๆกินกัน
อ่ะโอเคได้
ได้ไหม
อ่ะไปเดี๋ยวไปกัน
ไปเลยก็เดี๋ยว
ไปหาอะไรอร่อยกินด้วยนะ
ค่อย
อ่าแน่นอนงั้นจะไม่ไป
อ่ะมีมีของแปลกโหดๆไหม
อือหือซีซาร์
มี ซีซ่าเลยนะ
พาไปส่งผมผมพาไปหมด
อ่ะไปงั้นเดี๋ยวไปไปเดี๋ยวผมไปนั่งรอ
อ่ะ อ่ะ
อ่ะไปไปไปตัดผมกับผมหมด
เอาไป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 ตัดผมมาเลย
ไปเลย
ถึงแล้วนะครับพี่ร้านน้องแนนบาร์เบอร์
ตัดผมชายเนี่ยนะ
อืม
แล้วนี่มีขนให้ตัดเหรอ
แต่งหนวดดิหน่อย
กันคิ้วเลยไหมกันคิ้วเลยไหม
ย้อมสีอะไรเงี้ย
โอ้ยอมสีแล้วเนี่ยจะแต่งอะไร
โอ้ย มาตัดผมเหมือนกัน
ตัดอะไรวะแต่ละคน
โอ้โหนี่ผมยาวแล้วนี่ผมยาวแล้ว
เหรอ
แล้วนี่ผมจองไว้ก่อนด้วยนะเนี่ย
อ้าว
เอ้ยพี่ผมดิขอนะ
โอ้โหแย่งกันเลยเหรอ
พี่อาวุโสกว่านะ
กัน
ดีนะที่ผมเนี่ยมีเมียตัดให้เพราะฉะนั้นเนี่ยที่อื่นไม่ได้แดกตังกูหรอกอ่ะไปไป
อืม
อืมเอาไป
ไป
อ่ะลองดูลองดู
จะได้เดี๋ยวไปหาอะไรแดกกันให้มันเรียบร้อย
ไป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 
ไม่รู้อะไรกันนะกันหนาไม่ตัดผมนี่มาจากกรุงเทพมาจากลำปาง
เฮ้ย กรุงเทพอ่ะ
เอ้ามันต้องมีอะไรดีดิพี่
ขนาดนี้กันเลยเหรอวะ โอ้บ้าบอคอแตก
จองมาก่อนเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอวะแค่ตัดผมเนี่ยนะ
อืม
แต่บรรยากาศเขาก็สวยดีนะมีต้นมง
ลมลื่น น้องแนน
น้องแนน
ตัดผมเจอตังใดเลยเจ้า
เอ เออพี่พี่ก่อนเนอะ
ผมตังในเลย เฮ้ยผมจองไว้ก่อน
เออ
เฮ้ยผมก่อนพี
เฮ้ย่พี่มาไกลพี่มาจากบางนาใช่ไหม
ขอผมก่อน เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอตรงนี้ก่อนนะ
เอา
กูไปก่อนผมเนี่ยมีเมียตัดให้ไม่ได้แดกตังกูหรอกไม่ได้แดกตังกูหรอกกูไปก่อน
กูไปก่อน เอ้าเฮ้ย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 
เอาเฮ้ยเฮ้ยพี่ป๋อง
แล้วไหนบอกให้เมียตัด
อ้าวอะไรวะ
เอาเลยค่ะ
เฮ้ย
อาจจะซาทรงอย่างดีเจ้า
เอาทุกทรงเลยค่ะเอาทรงอะไร
แน่ใจนะ
ทรงอะไรก็ได้
โอเค จัดไปเลย
เอ
เดี๋ยวขออนุญาตนะเจ้า
้ย เจ้าค่าตัดเท่าไหร่กันเนี่ย
ห้าสิบบาท
โอ้โห
ห้าสิบบาท
เดี๋ยวพี่ให้ห้าร้อย
ขออนุญาต ขออนุญาตนะเจ้า
อะไรอะไรอะไร
อ้าว
อืม
อะไรฮะอะไรฮะพวกคุณสองคนทำไมฮะ
อืมอืมอืม
จองก็จองมาก่อน
นิ่งไว้ฮะนิ่งไว้ไม่ยังไม่ยังไม่ถึงคิวคุณคุณนิ่งกันไว้ครับ
เออ ไหนบอก อ้าวไหนบอกว่าให้เมียตัดคนเดียว
อืม
เออใครนะ
เออเออ เออ
พูดอะไรพูดอะไรกันเนี่ย
เมียเมียเมียไง
ผมเนี่ยนะ
ลองไปซะหน่อย
ให้เมียตัดผมมาตั้งสองปีแล้ว
เนี่ย
พูดอะไร
อ้าวอ้าวเหรอ
เมียเพื่อนน้องแนนเมียเพื่อนพี่เขาตัดผมเป็นพี่ก็เลยให้เมียเพื่อนพี่เนี่ยเขาตัดให้
อ๋อ จ้า
นี่ขึ้นเครื่องตั้งแต่เมื่อวานน่ะจองไว้ก่อนด้วย
จ้าเออ แหกตาตื่นมาตั้งแต่เช้าอ่ะพี่คิดดูดิ
เฮ้ยพวกนี้นี่เงียบๆได้ไหมฮะอันนี้รอคิวคุณแล้วคุณค่อย
อ้าว
ค่อยพูดได้ไหมครับ โอ้ น้องแนนตัด
รีบๆจัดเลยน้องรีบๆจัดจัดจัดให้เสร็จเสร็จ
อ๋อ ตัดห้าสิบบาทจริงเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ยโอ้โหแบตเตอรี่เย็นจังเลยค่ะ น้องแนนนี่ลูกค้าประจำเยอะไหมคะ
เจ้า ไม่เยอะค่ะ
เหรอ
ไม่มีเลยค่ะช่วงเนี้ย
ไม่มีเลยเหรอ
จริง
ทำไมล่ะ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะเนี่ย
แล้วนี่อยู่แถวไหนคะน้องแนน
อยู่อ่าสันทรายหนองจอมเจ้า
สันทรายหนองจอม อุ้ย ใครๆก็อยากตัดมั้งคะมีลูกค้าเคยมาตัดนานที่สุดนี่กี่ชั่วโมงคะเนี่ย
มาตั้งแต่เก้าโมงแล้วก็ปิดประมาณห้าโมงเย็นเจ้า
เออเดี๋ยวนะเขาเขามาตัดผมแล้วเขามาทำอะไรคะ
จริง เอาเรื่องจริงเลย
มันตัดหรือมันถอน
โอ้ย มันมาทำอะไรวะ มีทรงทหารตำรวจสี่สิบบาท
ตัดผมเชิญข้างในส่วนตัดใจให้ไปสวนปรุงนะคะ
อ้าว
สวนปรุงนี่คืออะไรคะไปโรงพยาบาลบ้าใช่ไหม
แม่นละเจ้า
ไว้
อุ้ย โอ้โหดูที่ท่าทางเธอชำนาญมากเลยอ่ะ โอ้โหดู
ทำอาหารก็เก่งนะจ๊ะ
โอ้
ฮะ ทำอาหารเก่งด้วยเหรออุ้ยทำอาหารอะไรคะน้องแนน
ลาบซ่า แกงอ่อม ต้มแซ่บยาจ่างหมดเลยเจ้า
โอ้โห โอ้โหงั้นพี่พี่ไม่ไปไปไหนต่อแล้วเดี๋ยวตัดผมเสร็จให้แนนทำอาหารให้พี่แดกได้ไหมคะ
อ้าว อ้าว
พี่อยากแดกอะไรคะ
อุ้ย
อืม
อยากแดกแนนอุ้ยไม่ใช่ค่ะอยากเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ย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 เอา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 
เดี๋ยวหนูฟ้องเมียพี่นะ
เอา
เอ้าเมียเพื่อนค่ะ
คนละ
มาคนเดียวค่ะ
นี่ โอ้โห
มันมากค่ะมันมากค่ะ เออ
ไอ้หมอมจะโกนเขาตัวมันก็เจ้า
แนนอยากทำอะไรแนนทำเลย
แน่ใจนะ
แน่ใจ
โอเค
อื
ไหนบอกเขาไว้ให้เมียกู
ม ขอให้พี่อยู่นานๆเถอะทำอะไรก็ทำไปเลยค่ะ
เขาแล้ว เขาแล้ว เขาแล้วเมียโกนเขาด่าเมีย
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวต้อยมันแหว่งแล้วนะต้อยเฮ้ยอะไรพูดอะไรวะ
เออเออเออ
เออเฮ้ยแนนเออ
ก็พี่บอกว่าโกนหนวดโกนเขาไงเมื่อกี้
เออเดี๋ยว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 
โอ้ให้อภัย
ทำอะไรกับพี่ได้หมดไง
อืมโอ้เอาหมดเลย
เอาแล้ว ไม่ด่าเลยเหรอ
ไอ้บอกทุกคนเป็นพยานมันก่อน
เอาไว้เป็นปีเลยนะคะตรงนี้
นั่น เขาโกนหนวดคางใหญ่เลย
โอ้
อืม อะไรคะ
แบตหมด
แบตหมด ทำไงดีอะ
เอาตายห่าแล้ว
แบตหมด
ยังไม่เสร็จเลย
แบตหมดอะทำไงดีอะ
เอาตายห่าแล้ว
เอาไว้แค่นี้ก็ได้
น้องแนน พี่ออกไปไหนไม่ได้เพราะนั้นเดี๋ยวพี่ค้างที่นี่เลยแล้วกัน
เอาไว้เอาไว้ เออ
โอ้แบตมาเลยเนาะ โอ้
โอ้
แปรงนี่ขนนุ่มๆเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อื
เดี๋ยวก่อนน้องเอาหนวดขึ้นมา
มพรุ่งนี้พี่อยากตัดขนหูอะค่ะ ขนจมูกก็ได้ค่ะโกนคิ้วแม่ไปเลยไม่ต้องเหลือเอาเอาวันละคิ้วก็ได้นะเออ
เร็ว โอ้โห
โอ้ยถ้าได้กลิ่นฝีมือน้องแนนจะมอกใดเนี่ย
โอ้ยพี่อยากกินเร็วๆจังเลย
โชว์ก่อน
เดี๋ยวหิวหิวเลยค่ะเนี่ยหิวมากเลย
บะหมี่ต่ำน้ำพริกต่ำพริกโชว์
โอ้ย
โอเค
เสร็จแล้วเจ้า
โอ้ยหล่อไหมคะ
หล่อมากเลยเจ้า
โอ้ย ดีใจมากเลยที่ได้มาเนี่ยแล้วก็
หล่อเหลาเอาการ
อ๋อ ไม่ได้เอาแต่การนะคะอย่างอื่นก็เอาค่ะ น้องแนนพี่หิวข้าวจังเลยอ่ะพี่ไม่อยากรีบกลับนะคะ
ไอ้หมอมแน่ใจกะว่าอยากกินฝีมือน้องแนน
แน่นอนค่ะน้องแนนน้องแนนทำอาหารเก่งใช่ไหมคะ
เก่งค่ะแต่ไม่ใช่ว่าแดกได้ก็แดกแดกไม่ได้ก็โยนทิ้งไปก็ได้
เก่ง
เอา
นะ
เอาแล้วเอาแล้วสโลว์
ไอ้หมอมต้องกินนะ
ได้ค่ะพี่แดกทุกอย่างอยู่แล้วค่ะ
แน่ใจ
แน่ใจค่ะ
อืมเดี๋ยวขอให้หมอมมากินก่อนเนอะ
ไป เฮ้ยไปเลยไหมคะโอ้ยดูสิ
เอาพวกผมไม่ตัดกันเลยพี่จะไปอะไรอะไรล่ะ
อะไรคุณก็มาตัดกันวันหลังสิวันนี้ผมจองผมเหมา
จบ
เอา
เออ
ตายแล้ว
มาตั้งไกล
โอ้อันนี้เมนูอะไรคะเนี่ย
ซาจีนเจ้า
ซาจินแล้วนี่อะไรอ่ะ
พริกลาบน้องแนนเจียงใหม่เจ้า
โอ้ขายพริกลาบด้วย
เจ้าเพิ่ง้
โอ
ทำขาย เอฟ ซี อยากให้ทำก็เลยทำ
เอฟ ซี อยากซื้อทำ
อุดหนุนเตเนอร์
มีแฟนเพจด้วยเหรอ
มีเจ้า
ชื่ออะไรคะ
น้องแนนเชียงใหม่เจ้า
โอ
YouTube ก่อนน้องแนนเชียงใหม่เจ้าเนอะ
้ มีคนดูไหมคะ
คนดูประมาณร้อยคน
โอ้โหน่าสงสารเห็นไหม
อืมน่าสงสารจริงเลย
น่าสงสารเนี่ยเราต้องช่วยเหลือเขา
ได้
ทำได้หลากหลายมากมายไม่ว่าจะเป็นลาบเป็นซ่าเป็นลู่ต้มแซ่บแกงอ่อม
โอ้วันนี้เราจะทำอะไรคะ
ซาจิ้นควายเจ้า
ซ่าชิ้นควายโอ้โหแต่ละอย่างนี่อะไรมั่งคะเนี่ย
มีจิ้นแล้วก็มีเครื่องในนะเจ้าก็จะมีย่อแล้วก็มีดีดีนี่ก็จะขมมีตับตัวเจ้าแต่สูตรน้องแนนนะจะมาเหมือนไผ่น้องแนนแบบคนที่มักลาบมักลู่เรื่องตีเรื่องต่อยน้องแนนมาโซ่แต่เรื่องกุ้ยลาบกุ้ยลู่น้องแนนสู้มาถอยแต่ถ้าแกงมาน้อยก็ถอยไปเลยนะเจ้า
อืม เฮ้ย
เข้าใจก่อน
ไม่เข้าใจ
อ่าฮิว
หนูไปไดไดไดผมให้พี่หน่อยได้ไหม
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ไง เอาเถอะ
เออเอาแล้ววะ
เอาไงอะได้ไหมล่ะ
โอ้โหทำ นี่มีดหรือขวานคะเนี่ยน้องแนนนี่ทำอะไรมาก่อนคะเนี่ย
น้องแนนก็ทำมาหลากหลายอาชีพนะเจ้าอายุน้อยร้อยอาชีพประสบความสำเร็จสร้างอาชีพไอ้หม่อม
โอ้โหคล่องแคล่วมากระวัง
แต่นี่สูตรที่น้องแนนคิดว่ามันมีใครเหมือนแน่นอน
ระวังนิ้วนะคะตัดผมก็เป็นทำอาหารก็เก่งแถมกินอาหารแปลกๆได้อีกโอ้ ต้องมาเชียงใหม่บ่อยๆแล้วกู
มารอบหน้าจะพัดเพชรจระเข้เขากิน
โอ้ หากอายเตออายคนเหมือนกัน
ไอ้คนมันการ
อายคนมันกัน
เนอ
แปลว่าอะไรอ่ะ
จะโบะเสาจาน
จะอะ
จะโบะเสาจาน
จะโบ๊ะเสาจันแปลว่าอะไรวะ
แต่งรัวดึงเข้า
อันนี้ยังงงเลยเนี่ย แปลว่าอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพูดแปลก่อน
รักพี่เธอพี่คนขยัน
อืม
อ๋อ
เสาบ้าน
ทำไมจะขัดให้มันเหรอ
จะพาจะพา
พี่จะพาพี่จะฟันเลย
ฟันทำฟืน
บ้านก็พัง
อ๋อ
เลย
ไปเลย
หมายความว่าเดี๋ยวก่อนหมายความว่า
ทุบอย่างเดียว
เออผู้ชายคนนั้นเนี่ยคือแข็งแรง
ใช่
หาเลี้ยงหนูได้เออประมาณนี้ความ
ใช่
อื
หมาย
ม
พี่มีดีกว่านั้นเยอะเลย
จ้า
เอ อพี่ไม่ต้องผ่าเสาเลยค่ะ
ถ้าใครหูก็คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์มาเนอะ
โอ้
เออ
ซ่านี่มันจะไม่เหมือนลาบเพราะซ่าเนี่ยมันก็คือการหั่นชิ้นที่เป็นชิ้นๆถ้าลาบเนี่ยมันก็ต้องสับ
อืม
อาจจะเป็นชิ้นเล็กชิ้นย่อย
ภาษาเจียงใหม่ก็จะว่าซาจินเจียงไฮ้ก็จะเป็นว่าซาจีน
ซ่าจิ้น อ๋อชิ้นนี่ก็คือเนื้อ
ลำปางเจ้าลำปางก็จะเป็นซาจีน
อืม
น้องจิ้น
แล้วแนนซ่าไหมคะซ่าไหม
น้องซา
เลย
ซ่าเหรอเป็นโซดาหรือเปล่าคะ น้องแนนพี่มองไม่เห็นปากน้องแนนเลยนะคะเนี่ย
แล้วพี่มองอะไรอยู่
อ๋อ
มองอะไรเนี่ย
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ย
เหรอ ไม่ผมผมเขาบัง
อ่ะก็ลวกไปก่อนลวกข้างในไปก่อน
เอาลวกไปก่อนลวกไปก่อนลวกไปก่อน อืม กำลังน่ากินเลย
อ๋อแค่นี้เอง แป๊บเดียวเอง
อืม
แล้วก็ใส่ดีลงไปโอ้โหดีแตกเลยไม่ต้องบอกก็รู้ว่าขมแน่นอน
ติดอยู่ติดอยู่
ทีแรกว่านึกว่าไส้กรอกเยอรมัน แหมนึกว่าไปลมควันมาโอ้โหแตกดังโพเลยอ่ะ
อืม
โอ้ย
ปี๊ดเลยอ่ะ
พุงปี๊ด
เนี่ยมันของล้ำ
บีบน้ำพุ่งเลย
ของลำ
เออ
ลำแปลว่าอร่อย
แม่น
ชอบขม
ล้ำแต่แตะ
น้องน้องเขาน่าจะชอบขมขม
น้องแนนจะเอาเป็นลูกเพี้ยตัวไอ้หม่อมเคยกินก็เจ้า
อืม ดูเพี้ย
ลูกเพีย
มันก็คืออันเนี้ยแล้วเราใส่พริกลาบแล้วเราก็เอาไว้ซดให้มันขม
อืม
โอ้ยอืม
วันนี้ก็ดีอกดีใจขนาดไอ้หม่อมมาน่ะกำนี้ไปที่ไหนมาแวะหาน้องแนนได้นะเจ้า
เปิ่นไม่ได้ตั้งใจมาปีเนี้ยสองคนเนี่ยจะมากัน
แต่กะ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เออเออ
เสียใจเลยเนาะไอ้
เขาไม่ตั้งใจ
พี่เนี่ย
นะ
เลย
พี่เนี่ยนะจงใจมาเลย
โหดูดูดู
อื ม โอ้น้ำดีใช่ไหมเนี่ย
เจ้านะ
นี่รับรองว่าเป็นน้ำดีใช่ไหม
ดีมากเลยเจ้า
เหรอไหนไหนไหน
ดมเลยลองจิ้มหมอไอ้หม่อมชิมดีกว่า ไอ้หม่อมทุกคนชิม
อะไรนะ
ชิมสักคำ
อ้าวชิมสิอยากมาไม่ใช่เหรอ
ต้องช้อนใครช้อนมันด้วยเวลาตัก
แนนนี่มันชิมชิมได้จริงๆเหรอ
จริงจริง
เขาอุตส่าห์ตัดผมให้พี่ลองเลยนะ
อุ้ย
ใช่
ยัก
เอานะ
ยักคิ้วข้างเดียวนะยักคิ้วใหม่สิ
เออเออ เออ
โอ้ย คิ้วกระตุกเลย
ป้อนได้ก่อนป้อนแกสักกำได้ก่อน
ไม่เป็นไรสำหรับน้องแนนนี่
อืมเอ้ยให้น้องแนน
อืม
โอ้ยพี่สบายอยู่แล้ว
ป้อนพี่ดีกว่า ให้น้องแนนป้อนดีกว่านะ
นะ
แน่แนนเอานะป้อนหน่อย
เออ
เอาคำใหญ่ๆหน่อยเออ
อืม
เออเนอะ
โอ้ยหวานเลยสิ
โอ้ ยโอ้
โอ
โห้
โอ้ยหวานหวาน
หว
หวาน
เล
าน
ย
อะไรหวาน
หวานเชียบเลยดิ
อืม
น้ำมันใส่เลย
ผมสิ
ใช่กับเพี้ยเนาะ
ไอ้เฮียมีน้ำมันเนี่ย
นี่นะเจ้า มีน้ำเจ้า
โอ้โห โอ้นี่ก็
ไปคั่วเลยเจ้า
พอเลยนะ
คือใส่ใส่น้ำน้ำขี้เข้าไป
อืม
น้ำอะไรเขาเรียกน้ำดี
นี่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 
ไอ้ต้องกินนี่แก้ม
นี่ โอ้โหเขาป้อนอะไรกินหมดนะนี่นะ
ปกติไม่ค่อยกินเลยนะมะเขือเทศอุ้ยวันนี้ทำไมมันหวานขนาดนี้อ่ะ
เนี่ยเดี๋ยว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 
อืมกินอะไรก็หวาน
น่าแกชอบนุ้ย
อะไรคะโอ้ยมะเขือพวงเหรอ
ใช่อร่อยมากเลย
โอ้ยสบาย
ป้อนแกหน่อย
เลือกก่อน
อืมเอาเอาเอาติมันกรอบๆ
แค่นี้
อะไรคะมะเขือพวงเหรอคะ
หน่อย โอ้ย
อืม
พอแล้วเนื้อมันจะหมด
เป็นไงหวาน
อุ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
หวาน
อุ้ยแนนอะไรอ่ะ
มะเขือพวงไง
มะเขือพวงไม่ใช่
ไม่ใช่มึง
ไม่ใช่รสนี้อะไรอ่ะ
อืม
อันเนี้ยป้าน้องว่าหมาแขวงขม
เอา
โอ้
ผมกับ
โอ้ยตายแล้ว
กับดีเลยผมว่ะ
ไอ้เฮียนี่ขมกว่า
พอแล้วพอแล้วค่ะ
โอ้ยตายแล้ว โอ้ยอ๋อเนี่ยเหรออ๋อได้ได้พริกลาบแล้ว
เราต้องมากเราต้องกินประมาณขมจอมล่อม
อืม
ขมจ้อมล่อม
ขมจอมล่อม
ผมแบบนิดหน่อย
ไม่นิดนะคะ ไอ้ไอ้อย่างอื่นนะไม่เท่าไหร่ไอ้เฮียนี่แหละค่ะ มันคืออะไรวะเดี๋ยวจะไม่เชื่อ
เครื่องในเย็นพอดีละ
ผมเลยเหรอ
เออแดกเข้าไป เฮ้ย อย่าทุเรศเดี๋ยวเคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อน ให้กูแดกจังเลยเมื่อกี้เนี่ย
จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาใส่นี่เลยนะเจ้า
เครื่องลาบ
ต้นหอมผักป้อมแล้วก็หอมแดงตะไคร้นะเจ้า
ใส่หมดเลย โอ้โห
เสียดายมันน้อยแต่แต่
ไม่ไม่น้อยนะคะเนี่ยทำซะหน้าแดกขนาดนี้
กระทะ
ต้องเอาลิ้นไปถู
เออเออน้องแนนค่ะเออโอ้โห ควักไป
โอ้โห นี่น้องเป็นอะไรกับความ
นี่ใส่ไปครึ่งหม้อแล้วนะเนี่ย
โอ้ยคือน้ำลายอึกอึกอึกเนี่ยแบบสไตล์บ้านๆนะเจ้า
ผ้าคีริ้วใช้แล้วเนี่ยนะ
ใช่นี่ผ้าคีริ้วเครื่องใน
อ๋อ ก็เห็นมันดำไง แล้วก็นึกว่าใช้แล้ว
เราลืมตับ
ต่อตับต่อ
ตับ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 
โอ้ตับนี่ลวกแบบว่าสะดุ้งไฟสะดุ้งร้อนจริงๆเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับส้าควายน้องแนนบาร์เบอร์อู้ อะไรเอาให้แดกข้าวเหนียวก่อนเลยเหรอ
ลวกสะดุ้งแล้วเจ้า
โอ้โห
สวยกว่าหา
โอ้
นี่
นี่ต้องกินอย่างนี้เลย
วันนี้นี่จะมาสอนองค์ขะโล่งควายนอน
องค์ขลงควายแปลว่าอะไร
จัดไปเลยเจ้า
โอ้โห
โอ้ย
อื้อหือ
องค์ลงคือการใช้มือ
กลางคืนเป็นปอบหรือเปล่าคะเนี่ย
โอ้โห
นี่อะไรลูกอะไรเนี่ย
ขออะไรสวยขนาดนี้
เฮ้ย
โอ้โห
อืม
อย่างนี้เลยเหรอ
อะไรอ่ะเนี่ยนะ
เขาชอบอะไรเข็ม
อืม
อะไรอะมันคืออะไรอ่ะ
ขมๆนะ
ชิมดู
ไม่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 เป็นไร
อืม เอ้า
พอละ
เริ่มปฏิเสธน้องแนนซะละ
พอละไม่ไม่ทีแรกกูก็นึกว่าจะหวานนะนะ
อืม
หลังๆมานี่เถื่อนเอาเถื่อนเอาเลยนะแต่ละอย่างโอ้โหอะไร
น้ำ
อืม
เนี่ย
ขี้ผสมพริกลาบ
น้ำอะไรนะ
โอ้โหซอสวบเข้าไป
น้ำดีผสมพริกลาบเมื่อกี้เนี่ยนะผมๆมานะ
ที่พี่ที่พี่ตวงไว้เมื่อกี้
ขม
อืม
พี่ลองชิมใหม่
โอ้โหเป็นไงล่ะพี่
แดกเอาแดกเอา
อืมอืม
อืม
อดอยากมาจากไหนหรือเปล่าคะเนี่ย โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้โหมีอาด้วย
มี
เอออ่า
โอ้ยยังกระแดกน้ำอัดลม
ขนลุก
โอ้ยตายแล้ว
ยอด
ชิมเลยค่ะ
ค่ะอยากชิมอยู่ค่ะ
โอ้ยนี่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 ฮะ
อ๋ออ๋ออ๋ออันนี้เหรอคะอ๋อโอเคได้ค่ะตับควายกับส้าควาย
อืม
ทุกอย่างเป็นควายหมดเลย
พูดเหมือนว่าใครบ้างวะ
ไม่ว่าตั้งแต่เมื่อกี้ละ
ทุกอย่างในจานนี้เป็นควายหมด
อ๋
อ๋
เลย
อื
อ
ม
อ
เอะอะก็ว่ากูเป็นควาย
เออ
องค์ขอร่องควายนอนเดี๋ยวขออนุญาตใช้ช้อนนะครับ
เออ
อืม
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 ค่ะค่ะ
นี่
แบบนี้ได้ไหมคะ
ป้อนป้อนด้วยเออเอ้
เป็นฟ่อนๆเลยค่ะเนี่ยอืม
ยเหมือนเหมือนอะไรเหมือนอะไรเหมือนอะไร
เหมือนหมี
เอ้ยไม่ไม่มีนะไม่เหมือนในแบบที่ว่า
เออ
อืมน่ารักนะ
เอออยู่เป็นอยู่เป็น
อือหือ
ที่พี่หมอบอกว่าอันนี้ใบอะไรเอ่ยใบหูเสือจ้า
ได้ครับ
ก็อยู่ตรงนี้นะ
ใช่
เด็ดสดมาเลยนะ
ทำไมใบหูเสือคืออะไรอ่ะ
อืม
มันจะหอมมาก
แกล้งกูอีกป่ะเนี่ยเมื่อกี้นี่ขมปี๋เลยนะ
อืม ลองลองสิลองสิลองสิลองลองลองหน่อยสิ
เอากินกินกินให้ดูก่อน
อือหือ
เขาปลูกเองกับมือนะ
นี
นี่
เป็น่ไง
เดี๋ยวการนะสบตาด้วย
โอ้โห
มันออกเปรี้ยวๆนิดๆค่ะ
นี่เอ อนี่นี่นี่
โอ้โห
โอ้โหดูแลบลิ้นเลยนะแลบลิ้นรับเลยนะ
อืม
เออ
อืม มันเปลี่ยนไปเดี๋ยวพี่เมื่อกี้พี่กินไม่ได้เห็นไหมมันเปรี้ยวไหม
เออ
อืม
อืม
เออ
มันมันไม่ใช่เปรี้ยวอย่างเดียวแล้วฮะ
ยังไงคะ
มันไม่ใช่มะนาวมันแบบ
เหรอ
ต้องลองเอาให้เพื่อนพี่แดก
พี่พี่ชิมอันนี้ก่อน
อ้าวโอ้โห
นี่ก็ต้องเจอนี่เข้าไปอีก
แต่ละอย่างเลยนะ
อืม
อร่อย
เออ
ไม่ขม
นะ
โอ
อืม้
ทุกอย่างจะลงตัวทุกอย่าง
ย
perfect
เออดู
โอ้ย แดกๆแล้วก็ไปไปกลับกลับ
เป็นไง
ต่างจากเมื่อกี้ไหม
โอ้ น้ำน้ำ
อุ้ยเหมือนเอาพี่หมอมาทรมาน
โอ้
อืมไม่เป็นไร
น่ะตอนเนี้ย
ทุกอย่างวันนี้หวานหมดเลย
ขออีกทีพี่ขออีกที
ขอคุย เฮีย
เบาๆหน่อยเบาๆหน่อย
พี่
แดกไง
เบาๆหน่อย
ลองชิมเลยค่ะ
ขอดิ
เอา
เออ
แดกสิครับเอา
อ่า
เอา
ทุกคน
ครับครับอ่าโอเค
เอาแดกแดกแดกอ่ะแดกกันนะ
เอาแดกกันให้อร่อยอร่อยนะ แม่งชวน
อืมไหนไหนลองซิลองซิ
ชวนกูมาตัดผม
นี่ข้ามข้ามห้วยเลยเนี่ย
กับพี่ นำผมไปเลยอ่ะ นี่ให้เดี๋ยวพี่หม่อมคนเดียวละถูกต้องแล้วน้องมาถูกทางแล้ว
อืม
หวานมาก หวานไหม
อืม เอาหวานก็ได้ป่ะ
หวาน น้องลองชิมนี้เข้าไปหนึ่งคำ
โอ้ได้ได้
พี่มันหวานมากเลยนะ
อืม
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 พี่มันหวานจริงๆ
ต้องแดกแล้วล่ะ
หวานหวานก็กูกูก็ไม่เหนียวที่หายเลย
อ้าวใครที่อยากจะมาตัดผมร้านแนนบาร์เบอร์แล้วก็ติดตาม แฟนเพจแนนก็ไปที่ไหนคะ
น้องแนนเชียงใหม่เจ้าในเพจนะเจ้าและใน YouTube น้องแนนเชียงใหม่เจ้าเหมือนกันเจ้า
อ้าวแล้วแนนบาร์เบอร์นี่ติดต่อยังไงจองคิว
มันต้องจองนะเจ้ามันจะเหมือนมีลูกค้ามาเจ้ามาเจ้าเขามาเจ้าเจ้า
เออ
พี่ทำเมมไปเลยดีกว่าปีหนึ่ง
นี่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 
หมื่นหนึ่ง
กลับบ้านก่อนไปกลับบ้านกลับบ้านก่อนพรุ่งนี้จะกลับแล้วนี่แหม
มาจ่ายตังค์มาเลย มา
ข่มใหญ่เลยแรกๆชวนไม่มาไม่มา
หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น
พอถึงเวลานี่ขอก่อนเลย
หนึ่งหมื่น
แหมนี่ออกออกตัวแรงนะเนี่ยออกตัวแรงนะเนี่ย
นิสัยนะ เนี่ยผมกับเฮียมานั่งรอเนี่ยเช้า
ออกตัวแรง
ถึงปุ๊บคล้องแขนก่อนเลยอ่ะ
แนนเดี๋ยวพี่ไปไดตรงต่อดีกว่าไป
เออ
ไปเราไปไดตรง
อ้าวอ้าวนิสัยนะอ้าวอ้าวเอาแล้วเอาแล้วเนี่ยเนี่ย
เอาเอา ทิ้งเลย
โห
ไปใดตรง
ถ้าเมียตัดนี่นะด่าเมีย
กลับบ้านเถอะมึง
โอ้ยแย่แล้ว รอพี่ด้วย
เออไปแล้วหมดแล้วเอาไปไปกูกูแดกคนเดียวแล้วเอาเอาวะ
เฮียจ๋ากลับมาแล้ว
อ้าว มาจากเชียงใหม่แล้วเหรอ
ใช่แล้ว
เราเพิ่งลงเครื่องแล้วไง
ใช่
เออทำไมมัน มันหัวมันผมมันตอนไปมันดำดำกว่านี้หรือเปล่า
อืม
ฉันยังไม่ได้ตัดให้เลยไม่ใช่เหรอ
ใช่ผมมันร่วงมั้ง
เหรอ
อืม
ร่วงจะหมดหัวแย่อยู่แล้ว
ใช่
หรือฉันตัดให้แล้ว
ตัดไปแล้วเธอจำไม่ได้เอง
เอาเหรอ
ใช่ เออ
เออ <laughs> เอาถอดแมสก็ได้ อยู่สองคนไม่ไม่มีใครอันนี้หรอก เราไม่ได้อยู่กับคนอื่น
ไม่ไม่เป็นไร
ทำไม
มันเดี๋ยวหายใจลำบาก
หายใจลำก็ใส่แมสอะหายใจลำบากก็อยู่กันแค่นี้
อืม ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวฉันใส่นอนด้วย
โหยทุเรศใครก็จะใส่แมสนอนบ้าเหรอ
อ้าวฉันก็ป้องกันไง
จะมา
เออ
ถอดออกก็ได้
อุ้ย
ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่
มันต้องใส่
เอาหายไปไหนอะ
อะไร
หนวดข้างล่าง ฉันไม่ได้ตัดตรงนี้ให้ไม่ใช่เหรอ
เออ เหรอ
เออ
หายไปไหนวะ
ฉันไม่ไม่ไม่เคยตัดอันนี้ให้เธอนะ
เออว่า
ถ้าจะตัดฉันต้องตัดหมดนะ
เออฉันทำหายที่เชียงใหม่ เออหนวดหาย ใช่หนวดหายใช่ เดี๋ยวไปหา
ใครไปกับตาเสกบอกฉันมาเดี๋ยวนี้ หนวดตาเสกหายไปไหน
เปิดมา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่ มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนพีจะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมี จะแดกอะไรแล้วเขาจะพาไปลอง คติของเขาคือยอมให้แตกและดีกว่าแดกไม่เป็น จะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็น น้ำจิ้มซีฟู้ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับ แดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยซาดกับหม่อมถนัดแดก